ข่าวด่วนกระทรวงการคลังนะครับเล็งทบทวนแจกเงินดิจิตอลนะครับไม่แจกคนรวยขยายรัศมีจาก สี่ กิโลเมตรไปถึงระดับจังหวัดนะครับ วันนี้ครับล่าสุดนะครับกระทรวงการคลังย้ำเดินหน้าแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น แต่พร้อมทบทวนเงื่อนไขขยายรัศมีจาก สี่ กิโลเมตรนะครับเป็นระดับอำเภอหรือระดับจังหวัดพร้อมเล็งทบทวนเป้าหมายเปราะบางได้แน่นะครับคนรวยขอคิดดูก่อนย้ำไม่ใช่คริปโตนะครับพร้อมเปิดไทม์ไลน์เคาะจบในเดือนนี้ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับล่าสุดนะครับนายจุลพันธ์นะครับอมรพิวัฒน์นะครับรมช.กระทรวงการคลังแถลงข่าวถึงโครงการเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทว่ายืนยันว่ารัฐบาลจะเดินหน้าทำแน่นอนเพราะเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเฝ้ารอนะครับและมีความจำเป็นต่อการปลุกเศรษฐกิจให้โตได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังต้องเติบโตต่ำกว่าศักยภาพที่ สองเปอร์เซ็นต์ มายาวนานจนอาจเป็นปัญหาต่อการรับมือสังคมสูงวัยและไม่ทำให้ชาวบ้านหลุดพ้นกับดักความลำบากนะครับแต่ขณะเดียวกันนะครับรัฐบาลก็พร้อมมารับฟังความเห็นที่แตกต่างจากนักวิชาการเอกชนและยังรักกันดีกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับนอกจากนี้นะครับนำทุกความเห็นเข้าหารือในคณะอนุกรรมการเพื่อเสนอคณะกรรมการเงินดิจิตอลชุดใหญ่นี่เองนะครับทั้งนี้นะครับแนวทางที่รัฐบาลกำลังทบทวนอยู่เงื่อนไขรัศมีที่ใช้เงินนะครับใน สี่ กิโลเมตรนะครับซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะขยายกรอบนะครับให้เกิดความคล่องตัวอาจเป็นตำบลอำเภอหรือจังหวัดนะครับโดยจะได้ข้อสรุปในเดือนตุลาคมเดือนนี้ส่วนข้อเสนอให้แจกเงินเฉพาะกลุ่มเปราะบางนั้นก็จะนำข้อเสนอต่างๆมาทบทวนนะครับซึ่งแน่นอนว่ากลุ่มเปราะบางจะต้องได้รับแน่นอนนะครับส่วนกลุ่มนะครับที่มีรายได้สูงก็จะนำไปพิจารณาอีกครั้งแต่ก็ดูนะครับไม่ให้กระทบต่อวัตถุประสงค์ของโครงการด้วยแต่ส่วนตัวนะครับเชื่อว่าคนรวยอยู่แล้วนะครับอาจจะคงไม่เข้าร่วมนะครับด้านนายจุลพันธ์ยืนยันว่านะครับรัฐบาลนะครับจะดูการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจควบคู่กับการรักษาเสถียรภาพนะครับส่วนที่มาของเงินที่จะใช้แค่ไหนจะต้องรอสรุปนะครับเพราะมีที่มาของเงินได้หลายทาง แต่มั่นใจว่าส่วนใหญ่นะครับจะมาจากการใช้งบประมาณซึ่งสามารถตัดลดโครงการที่ไม่จำเป็นออกได้นะครับนอกจากนี้ขอปฏิเสธว่าโครงการเงินดิจิทัลนะครับไม่ได้เป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับทุกบาทนะครับยังเป็นตามกฎหมายตามธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับไม่ใช่พิมพ์เงินขึ้นมาใหม่หรือเขียนโปรแกรมมาใหม่นะครับไม่มีปรับมูลค่านะครับมีการสำรองแบบบาทต่อบาทนะครับแต่ใช้ในบาทดิจิตอลนะครับและจะมีการใช้ภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสมให้เกิดเงินหมุนเวียนต่อเศรษฐกิจหลายรอบนะครับทั้งนี้นะครับในวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับจะมีการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนมหารือนะครับถึงความจำเป็นและประโยชน์วัตถุประสงค์โครงการจากนั้นวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับประชุมมีการประชุมคณะอนุกรรมการเป็นครั้งที่สองหารือก่อนเข้าชุดใหญ่และวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับจะเสนอเข้าคณะกรรมการชุดใหญ่นะครับมีข้อเสนอหรือสั่งการอย่างไรเป็นการตัดสินใจชุดใหญ่ซึ่งหากไม่มีอะไร ได้ข้อยุติแน่นอนนะครับยังไงเรารอดูนะครับไปปลายเดือนนี้นะครับจะมีข้อสรุปอย่างไรอย่างชาวเราประชาชนอย่างเรานะครับก็เดี๋ยวรอติดตามข่าวสารเนาะจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ